แล้วเอาเข็มทิ่มอ่ะคือคุณหมอ <laughs> คนแรกๆเลย แล้วก็ติดเข็มมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ผมครับคุณหมออเล็กซ์เนาะในช่องผมกับพี่หนุ่มเนาะเดี๋ยวพี่หนุ่มแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมครับผม
ค่ะ ก็พี่หนุ่มนะครับนันทพัฒน์เจิมจุติธรรมครับเป็นกูรูนางงาม ผู้เชี่ยวชาญด้านการประกวดเห็นการประกวดนางงามเห็นการประกวดนายแบบที่ไหนพี่หนุ่มจะอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ
Wow.
ผมอะกับพี่หนุ่มอะรู้จักกันมานานพอสมควรแล้วเป็นยี่สิบปีเนาะ
ค่ะ ยี่สิบปีแล้วคืออย่างนี้คุณหมอคนแรกๆที่จับหน้าพี่แล้วเอาเข็มทิ่มอ่ะคือคุณหมอ <laughs> คนแรกๆเลยแล้วก็ติดเข็มมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนอายุห้าสิบแปดแล้วคุณหมอพี่ยัง มีความรู้สึกว่าพี่คืออย่างนี้เวลาเราไปเราอยู่คนเดียวเนี่ยเราจะรู้สึกโอ้โหเราแก่จังเลยเราใกล้หกสิบเราอะไรอย่างเงี้ย แต่พอไปงานเลี้ยงรุ่นขอเมาเพื่อนๆหน่อยเวลาถ่ายรูปเพื่อนๆเราจะดูเด็กกว่าเพื่อน
อืม
เพราะนี่แหละคุณหมออเล็กซ์แล้วก็คลินิกต่างๆหรือว่าครีมบำรุงผิวหรืออะไรที่เราใช้ไปเนี่ยมันชะลอได้แต่ที่สำคัญคือคือเรื่องการหัตถการเนี่ยพลาดหยุดไม่ได้เลยคุณหมอ
อืม อืมคือจริงๆอะวันเนี้ยยี่สิบปีเนี่ยมาเป็นตัวบอกอะไรรู้ไหมฮะมาเป็นตัวบอกว่า คราวนี้เนี่ย สองสามปีที่ผ่านมาหลังจากโควิดนะเมืองไทยเนี่ยมีฟิลเลอร์เข้ามาเป็นห้าหกสิบแบรนด์เลย
อ่าฮะ
นะก่อนหน้านี้ก็แน่นอนครับยาปลอมยาหิ้วยาเถื่อนเนาะมันเยอะไปหมดเลย เยอะ
สุดๆอ่าแล้วก็จริงๆมีหลายคนที่ที่ไปเจอผลกระทบจาก
ครับ
อันนี้พี่ขอเอ่ยชื่อก็ได้นะเช่นหมอกระเป๋าหรืออะไรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ทำให้ชีวิตแบบผิดพลาดไปเยอะมากเนี่ยฮะ
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะหมอต่อ
ถึงแม้วันนี้เนี่ยมันผ่านอย.นะแต่คือของผมผมก็ใช้ Top of the Line Top of the Line หมายความว่าเราใช้ตัวบนเลยนะฮะ
อืม
คือ ให้ไอเดียอย่างนี้ครับแม้กระทั่งเราซื้อกระเป๋าเนาะซื้อเสื้อผ้าเนี่ยเรายอมซื้อของแพงแต่ยาเนี่ยบางคนเขาไม่ใส่ใจแต่ณวันนี้นะฮะผมดูเนี่ยวันนี้ผมกลับมาใหม่จุดหนึ่งผมก็อยากบอกอยากจะบอกว่าผมใช้ Top of the Line มาตลอดเลย
ว้าว
ถูกไหมฮะฟิลเลอร์เนี่ยเราก็ใช้ Restylane Juvederm มาตลอดเลย โบท็อกเราก็ใช้ Top of the Line มาตลอดวันนี้มาเป็นการบอกแล้วว่ายี่สิบปีอยู่ได้ไหม ถ้ายี่สิบปีกลับมาแล้วมีปัญหานี่คือชี้หน้าด่าเลย ถูกไหมครับ
ไม่แต่พี่มั่นใจนะ
ครับ
พี่มั่นใจคือตลอดเวลา ยี่สิบ ปีที่ไม่ได้เจอกันแต่เราเห็นกันตลอดผ่านโซเชียล
อืม
พี่ก็เห็นงานของคุณหมอเรื่อยๆ
อืม
ก็เป็นงานพรีเมียมเหมือนเดิมเหมือนกับที่พี่เคยเจอคุณหมอเมื่อครั้งแรก
ครับ
แล้วพอได้คุยกันบอกคุณหมอบอกคุณหมออยู่เชียงใหม่กลับมาอยู่บ้านเชียงใหม่แล้วพี่ทักมาคุณหมอว่าพี่มาเชียงใหม่อยากเจอจังเลยพี่ต้องมาหาคุณหมอที่คลินิกแล้วล่ะ เงี้ยก็ขอบคุณคุณหมอที่รีบรับนัดพี่เลย
ยินดีครับจริงๆอ่ะเชียงใหม่เนี่ยเป็นบ้านเกิดผมแต่
อืม อ๋อ
คลินิกเนี่ยที่กรุงเทพก็ยังมีฮะลาดพร้าวสิบสามลาดพร้าวสิบสามนี่แปลกครับเป็นซอยที่มีอยู่ตึกเดียวคือตึกผม
อ่า อ๋อ
ตึกเดียว <laughs> ตึกเดียวครับเมื่อก่อนเราอยู่ตึกพร้อมพันธุ์ตอนหลังเนี่ยคือคือของผมมัน slow but sure คือค่อยๆโตพี่พี่หนุ่มจำได้เนาะ
อ่า จำได้
ทำแบบคลินิกเล็กๆ
เราเจอกันที่พร้อมพานฮะ
เล็กๆใช่ครับเล็กๆเล็กๆขึ้นมาวันนี้เนี่ยอเล็กอะไม่ได้ว่าทำแค่ฉีดวันนี้เนี่ยเสริมหน้าอกเราก็ส่องกล้องมาตรฐานเยอรมันคือกล้องเนี่ยมันก็ทำให้ความปลอดภัยสมมุติจะดึงหน้าเนี่ยเราก็ทำตั้งแต่ FaceTite คือเป็นเครื่องมือของอิสราเอลแต่เป็นโตที่อเมริกาถ้าไปนิวยอร์กเนี่ยเขาจะรู้จัก
อืม
FaceTite ก่อนเลยฮะ
โอ
นี่
้
ครับคือ FaceTite เนี่ยมาเป็นเครื่องมือคือนึกง่ายๆวันนี้เราอยู่ในยุคที่เขาเรียกว่า ถ้าพูดถึงอิสราเอลเนี่ยเราจะนึกถึงนึกถึงอะไร
สงครามสิคะ
สงคราม
อ่ะ
สงครามพวกนี้เนี่ยเรื่องเลเซอร์เขา number one นะ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ ตอนผมเรียนจบใหม่ๆเนี่ย
อืม
ผมมาไป train อยู่เทลอาวีฟเลย ถ้าเลเซอร์นี่ number one แต่ถามว่าเวลาเขาทำเสร็จเขาไปทำอะไรเครื่องมือแพทย์ แต่ทำให้มัน
อ๋อ
down ลง นึกออกไหมฮะทำให้มัน down ลง
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ครับ
ดังนั้นเขาต้องมี top of the line เยอะมาก
top of the line ถ้าถ้าถ้าพูดถึง
เพราะเขาใช้รักษา
ใช่ครับ
อ่า
คือคือแต่ถามว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน ที่ผมบอกคือบางคนบอกอยากทำ FaceTime เดี๋ยวลงรูปให้ดูครับ ก็จะประมาณแบบว่าไม่มีแผลเจาะรูเล็กๆ กระชับคอขึ้นไปนะฮะแม้กระทั่งวันนี้ที่จะทำเนี่ยก็เป็น Morpheus
อ่า อ่า
Morpheus เนี่ยถ้าวันนี้ไป search ดูนะนิวยอร์กเนี่ยตาม Times Square หรือว่าในเว็บไซต์ของเขาอะเห็นเต็มครับ ใครก็รู้จักว่า Morpheus เนี่ยคืออะไร แต่ปัญหาคือ Morpheus เนี่ยคือเครื่องที่เจ็บนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า skill เนี่ย
อ่า
ได้ฉีดด้วย ได้ผ่าตัดเป็นมา control เรื่อง pain ได้ นะฮะหรือว่าบางคนที่กลัวเจ็บมากๆเนี่ยผมทำไปเทคนิคที่เรียกว่า
อืม
Twilight
ถือว่าสุดยอดเลยสุดยอดแล้วก็
เดี๋ยวพาแล้วเดี๋ยวเราพาไปชมคลินิกแล้วก็เดี๋ยวไปเข้า Morpheus กันครับนะครับ
ร้อยเรียบร้อย ทาเรียบร้อยแต่ยังไม่ชา
ยังไม่ชานะครับพี่หนุ่มอย่างงั้นไม่เป็นไรครับพี่หนุ่มเดี๋ยว
ยังไม่ชา เราไปเที่ยวกันก่อน
ไปดูคลินิกดีไหม
ได้ไปเที่ยวคลินิกกันก่อน
ได้ครับ ไปดูห้องห้องห้องเขาเรียกว่าห้อง tester ที่ผมทำนมมา ปีหนึ่งอะเยอะพอสมควร ปีละประมาณ ผมว่าพันคู่อะนะ ประมาณปีละพันคู่นะ
โอ้โห
อาจจะไม่ไหว
สารพัดขนาดให้เราชม
พี่หนุ่มพี่พี่หนุ่มจะทำเองหรือให้น้องๆทำ
ไม่ได้ <laughs> เผื่อมีใครสนใจเนาะ
ครับ
อะไรนี่
เป็นถุงแต่เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วพี่หนุ่ม
ไม่ใช่อย่างนี้แล้วเนาะ
มัน ใช่ครับเดี๋ยวนี้มันอย่างนี้ครับ
อันนี้เป็นขนาดอย่างเดียวมั้งคุณหมอ
อันนี้เป็นขนาดแต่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 อย่างนี้ครับไอ้รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นชิปสแกนปุ๊บมันเช็คได้เลย
นี่เป็นขนาดให้ อ๋อ
ครับไอ้ตัวใหม่ๆนะฮะ
อ่า
ที่หลังๆเนี่ยเขาก็เลยใช้ตัวนี้แล้วก็มีอีกอันนึงก็เป็นพวก Mentor นะฮะ
อืม
คราวนี้เนี่ยอย่างนี้ครับพี่หนุ่มจะมีคนมาถามถามว่ามีชิปเนี่ยเอ็กซเรย์ได้ไหม
นั่นสิ
เข้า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 สนามบินตีนไหม
อ่า
ได้ไอ้พวกนี้มันดีไซน์มาแล้วว่าได้
อ่า
ครับเดี๋ยวอุ้มมานิดนิดหนึ่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นห้องลองครับห้องลอง
ก็มีเสื้อให้ใส่เนาะก็
ก็ ใช่เป็น private case appointment
ใส่แล้วก็ลองดูว่าขนาดเนี้ย
ใช่ ใช่
เมื่อมีกับของเดิมแล้วเท่าไหร่
ใช่เราไม่ได้ทำ
โอ้สะดวกสบายมาก
อย่างนี้พี่สะดวกสบายแต่เราไม่ได้ทำเสื้อโหล เราทำ
อ่า
private case เพราะว่า ผมว่าผ่าตัดอะผมมาถึงจุดที่ ถ้าทำให้ดีอะมันต้องมันต้องใช้เวลานิดนึง appointment นิดนึง เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือ
ดูแลเต็มที่
ดีกว่า
ไม่เร่งหลายที่อย่างนี้นะคุณหมอแบบ นอนเรียงเป็นเหมือนปลาหมึกที่เขาปลาหมึกย่างขายอะเอาคนไข้มานอนเรียงเรียงเรียงกันไม่น่าดูเนาะ
ก็นั่นนะ
นั่นอ่ะ
และยิ่งถ้าถ้าเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวแค่ Morpheus นะฮะ
อ่า
ต้องทำ slot time slot ไว้เพราะว่าอะไรครับทายาชา บางเคสเนี่ยทำ Twilight ดมยาสลบไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วก็ปล่อยเลยมันไม่ได้นะ
อืม
และเครื่องไม้เครื่องมือเดี๋ยวนี้ที่ผมบอกคือ ถ้าพลังงานมันไม่ถึงมันไม่ได้ผลหรอกพี่พี่หนุ่มรู้ไหมตอนนี้เนี่ยไอ้ยุคนั้นมันมีแค่ยาแค่โบท็อกซ์ฟิลเลอร์ถูกไหมฮะ
อืม
ฟิลเลอร์เนี่ยยุคนั้นมีแค่Restylane Juvederm ทั้งยี่ห้อเนี่ยมีเลนแค่ตัวเดียว หมอถ้าเก่งต้องฉีดได้ทุกแบบ แต่แต่ตอนนี้นะฮะ Restylane เนี่ยออกมาเป็นสิบอันเลย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะ
อืม
ออกมาเป็นสิบอันเลย Juvederm ออกมาเป็นสิบอัน แล้วมีอีกสามสี่สิบแบรนด์เท่านั้นไม่พอนะฮะ Sculptra ได้ยินใช่ไหม
ฮะ
Sculptra เนี่ยไหนจะต้องปั่น ไหนจะต้องผสมนั่นผสมนี่ ถ้าได้ฉีดไม่ดี พี่หนุ่มน่าจะเห็นข่าวบ้าง เป็นก้อนบ้าง เน่าบ้าง คราวนี้ผมเลยบอกว่าทำไปเบอร์ไปพังแน่ ยุคนี้นะฮะ ผมว่ายุคนี้นะฮะ
ดังนั้นก็ที่ Doctor Alex Clinic เนาะ appointment ดีที่สุด
ผมว่าดีสุด
ฮะ
ดีสุดก็ทำได้เหมือนกันแหละครับ เพียงแต่ถ้า appointment เราได้เหมือนนึกนึกได้ง่ายครับ fine dining ถูกไหมฮะเราเราเราลืมโลกนั้นไปนานนิดนึง
อืมใช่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 
ถูกไหมฮะ ครับ ผมว่าพี่เป็นกูรูนางงามพี่น่าจะนึกออก
ใช่ใช่ใช่ฮะ
เราเราแบบไปเร่งทำทุกอย่างสุดท้ายมา มันไม่ได้ quality work เลยเนาะ
และโดยเฉพาะเวลาอยู่กับหน้าเราแล้วมันจะอยู่ไปเรื่อยๆด้วยมันจะอยู่ไปเรื่อยๆ
โอ้ ใช่
ถ้ามันพลาดเนี่ยมันก็คืออยู่บนหน้าเรา
แต่ถ้าวันนี้ยี่สิบปีที่แล้วผมทำพี่พังนะวันนี้ไม่มองหน้ากันเลย
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะแต่ถ้าถ้ายี่สิบปีแล้วผ่านไปเนี่ยแสดงว่ายังดีอยู่เนาะ
ใช่ relation ใช้ได้
ได้อยู่ได้อยู่ครับ เจอกันอยากเจออยากคุยกับหมอหมอทั้งอยากอยากอยากเจอ
<laughs> อ่า อยากเจออยากเจอ
นะครับ แต่อีกแบบหนึ่งคือบล็อกไปเลย
บอกไปเลย
<laughs> ไม่รู้ใครบล็อกใครนะฮะถ้าแบบนั้นรู้ถูกไหมฮะ
อ่ะ
เดี๋ยวผมพาไปไปไปดูไปไปดูมุมอื่นครับไป
ไปกัน อย่างนี้เนาะโอเคนี่ห้องคุณหมอ
ครับ อุ้มพาไปนิดนึงเนาะ
อ่ะ
ครับผม
นี่เป็นห้องคุณหมอ
ห้องทำงานวันนี้รกนิดนึงครับขอโทษทีไม่ได้เตรียมตัวเลย
นี่
ครับ
ห้องคุณหมออเล็กซ์ก็เป็นแบบนี้อันนี้ไว้ consult กันเนาะ
consult ครับ consult เราก็มีเราก็มีเราก็มีคอมพิวเตอร์ช่วยช่วยช่วยดีไซน์ให้ว่าจะออกมาประมาณไหน
ไว้ consult กับคนไข้ต่างๆอะไรอย่างนี้
ขึ้นไปที่จอนะฮะครับผม
อ่า เดี๋ยวนี้ก็จะประมาณนี้กัน
ห้องรกนิดหนึ่ง
ไปกันค่ะ
<laughs> มุมมุมแบบจริงๆอ่ะผมดีไซน์มามากับแจ๊สบาร์สมัยก่อน ตรงนี้นะฮะ interior เรา
feel เป็นแบบเป็นนิวออร์ลีนส์เหมือนกันเนาะสไตล์นิวออร์ลีนส์เป็น
ใช่ครับ ฝรั่งชอบครับ
อ่าเก๋โซฟาสีแชมเปญ
ครับ
<laughs> สวยงามสวยงามค่ะอ่ะเรามีอะไรอีกโอ้ยพรีเมียมมากเลยอ่ะคุณหมอพรีเมียมสุด
ขอบคุณครับค่อยๆทำครับ อันนี้ผมผมเป็นคนไม่สูบบุหรี่
ๆอ่า
แล้วก็เป็นคนชอบชอบชอบอะไรที่เขียวๆนิดนึงแต่แต่ถ้าเป็นสีเขียวว่ามันอยู่มันมันอยู่เขาเรียกว่ามันอยู่มันอยู่ชั้นหนึ่งมันไม่ได้
อ่า
อันนี้ก็เลยเป็นสวนลอยครับชั้นสอง
ใช่เป็นแบบกึ่ง rooftop bar เนาะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง <laughs> แต่แต่ผมไม่ไม่สูบบุหรี่นะ
<laughs> อ่า
ครับ
อ่า
ไปเดี๋ยวพาไปดูเขาบอกว่าห้องผ่าตัด
ไปกันนะ ห้องผ่าตัด
ร้อยล้าน
สำคัญ
ร้อยล้าน
ไปกัน
ไป อันนี้ พอดีจะเข้าที่ห้องนี้แหละครับ แต่เข้าไม่ได้เพราะว่ามันเป็นห้องฆ่าเชื้อ เดี๋ยวผมลงรูปให้ดูกันแล้วกัน
ฮะ
เนาะ
ไป
ครับ อันนี้เป็นสตูดิโอครับ สตูดิโอ
อ๋อก็มี after before after อะไรใดๆก็จะอยู่กันตรงนี้
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ
ฮะ ครบถ้วนมากคุณหมอ one stop service เลย
One stop เนาะ
ฮะ
อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่กำลังทำ อีกจุดหนึ่ง
อ๋อถ้าเราเข้าไปทางนี้ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่
ใช่เป็น private case
ที่ปีหน้าเนาะ
ก็อีกสองสามเดือนเสร็จละ
ทันไหม อ๋อสองสามเดือนแล้ว
ใช่ครับ
ฮะ
เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ครับ งานงานบางทีงานดีไซน์มันใช้เวลานิดนึง ไม้เอยอะไรเอยเนี่ยไม้แผ่นแผ่นยาวๆเนี่ยมันหายากแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะฮะ
ครับ ช่างเป็นตรง
ครับ
ล็อบบี้ครับผมกลับมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาทำมอร์เฟียสห้องนี้กัน
ฮะกลับมาที่แรกตรงนี้เลยฮะตรงนี้ก็จะบ่งบอกว่าคุณหมอ
ครับ
เป็น specialist อะไรยังไงก็อยู่ที่ตรงนี้ละ
คือแต่อย่างนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าความรู้เดี๋ยวนี้มัน all around แล้ว ยอมรับไหมครับ
ยอมรับค่ะ
all around แล้วสำคัญที่สุดตอนนี้คืออะไรรู้ไหมครับ experience
จริงค่ะ
experience
จริงค่ะ
ผมว่าไอเนี้ยผมมีอีกสามกะละมัง แต่ผมเก็บไว้ข้างบนหมดเลย แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเอาออก สุดท้ายมันจะเหลือแค่ experience อย่างเดียว
experience เนาะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าภาคปฏิบัติเนี่ยผมว่าสำคัญสุด อันนี้ไปเยอรมันไปนั่นไปนี่มาหมดเลยนะเกาหลีทั่วโลกอะครับ
ฮะ
ทั่วโลกผมไปหมดเลย ครับ
มันต้องแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะ
ใช่
และพวกนี้เพราะว่าพี่ว่าศาสตร์วิทยาศาสตร์ทางนั้นเนี่ยวิทยาศาสตร์ความงามเนี่ยมันวิ่งเร็วมากเร็วมากเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมันก็
เร็วครับ
มันเหมือนจะมันเหมือนจะเป็นเทรนด์แฟชั่นเหมือนกันว่าปีนี้ ต้องใช้อะไรอย่างนี้ไหมฮะคุณหมอ
คือคืออย่างนี้ครับพี่หนุ่ม เครื่องไม้เครื่องมือหลังๆเนี่ยมันจะเป็นกึ่งผ่าตัดหมดเลย
ฮะ อ๋อ
เพราะว่ามันตันแล้ว เครื่องเครื่องรุ่นเก่ามันตันแล้ว
อ่า
มันตันแล้ว แล้วก็ วันนี้เนี่ยเราต้องเอาความจริงมาพูด คือต้องเป็น truth ละ ว่า fact แล้วว่าตกลงมันจริงหรือไม่จริง อย่างปีแล้วเนี่ยมันเป็นเทรนด์ของของขอโทษนะฮะ
อืม
Pico เอา Pico ไปรักษาหลุมสิว ซึ่งมันไม่ใช่ วันนี้คนรู้แล้ว วันนี้ผมเลยบอกว่ามาเป็น fact ละ คือจะมาแบบว่า เออเอาเครื่องอะไรไม่รู้แล้วมาบอกบอกบอกอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
มันมีหลายเครื่องมือที่พี่ไป test แล้วพี่ไม่ได้รู้สึกว่ามันมันทำให้เราดีขึ้นเลย มีหลายคนพอถามพี่นะพี่ก็จะแบบอืม ฉันเชื่อโบท็อกฉันเชื่อฟิลเลอร์นะอย่างเงี้ยพี่แรกๆเนี่ยพี่ยังไม่เปิดใจกับเครื่องมือเลยนะคุณหมอ
ใช่
อ่ะ
วันนี้ที่ทำนะครับ ถ้านึกคำแรกจำได้ไหมครับอิสราเอลทำอะไรครับครับ
สงคราม
สงคราม ชีวิตทั้งชีวิตอยู่กับสงคราม ใครก็รู้จัก เครื่องไม้เครื่องมือของอิสราเอลเนี่ยเป็นเครื่องรุนแรงนะ วันนี้เนี่ย InMode เนี่ย Morpheus พวกเนี่ยดีไซน์มาจากเครื่องมือผ่าตัดนะ แต่แต่พอเราเราเราเขาเขาก็ทำให้แบบว่าเข้ากับยุคสมัยคือเจ็บน้อยลง พักฟื้นเร็วขึ้น
อืม อืม
ผมเลยบอกว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยบางคนไปดึงหน้ามาล่าสุดนะหลายๆคนเนี่ยผมก็ทำดึงหน้า Endotine ดึงสองกล้องอะไรผมทำหมดอะเพียงแต่ว่า
ฮ่าฮ่า
เครื่องมือบางอันเดี๋ยวนี้เนี่ยได้ผลน้องๆผ่าตัดเลย
ว้าว
ครับเพียงแต่มันจะต้องมี skill นิดนึงที่ผมบอกว่าใบพวกนี้ก็ไม่เท่ากับ experience นะ
ดังนั้นมอร์เฟียสมอร์ฟิอุสวันนี้ที่เราจะทำกันมันมีประสิทธิภาพยังไงครับคุณหมอ
คือ Morpheus เนี่ยมันเป็นเครื่องยกกระชับ
ฮะ
เวลาทำเข้าไปเนี่ยมันจะมีเข็มเข้าไปสี่มิลสามมิลสองมิลหนึ่งมิล
ฮะ
ที่ผ่านมาเนี่ย Ulthera ถูกไหม
ทำมาหมดแล้วพี่ผ่านมาทุกอย่างทุกสงครามแล้วเหมือนกัน
ใช่ โตสงคราม The Last War
เวลา
ครับก็ Morpheus เป็นเครื่องใหม่สุดครับ
อ่าฮะ
ใหม่สุดแต่บริษัทเขาไม่ใหม่นะบริษัทเขามีมานานแล้วก็ถ้าไปหาดูหลายๆที่เดี๋ยวนี้เขาเริ่มลง
อืม
Morpheus กันหมดละ
อ๋อฮะ
แต่ปัญหาของ Morpheus คือเจ็บ เดี๋ยวลองดูครับว่าทำมาเจ็บไหม
โอเค
นะน่าจะกังวลแล้วครับว่าเจ็บ
พี่โอเคนะ ฮะเจ็บไม่อั้น
ครับแต่
คือเพราะเพราะพี่ไม่ได้มองว่าเดี๋ยวมันมันกำลังเจ็บตอนนี้พี่กำลังมองว่าหลังจากนั้นแล้วอ่ะมันจะต้องสวยแน่ๆไงพี่ถึงไม่ค่อยกังวลและอีกอย่างหนึ่งที่พี่บอกไปตั้งแต่ต้นเลยพี่ยืนยันว่าพี่มั่นใจคุณหมอดังนั้นพี่ไม่ได้กลัวอะไร
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะพี่จะ feel สบายๆเพราะเรามั่นใจพอพอเรารู้สึกมั่นใจนะไม่มีความกลัวเลย
ครับ อืม
จริง
ครับ ก็เดี๋ยวรอยาชาแป๊บหนึ่งดีไหมครับเนาะ
ๆโอเคได้เลยฮะ
อย่างนั้นนี่ก็ได้
นี่เริ่มจะขยับให้หน่อย
พี่มันเจ็บจริงเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งต้องสี่สิบห้านาทีเชื่อผม
ได้
Doctor Alex Aesthetic Clinic.